เป็ดกับไข่เป็ด อะไรเกิดก่อนกัน คำถามเชิงปรัชญาคลาสสิกที่ว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ถ้าตอบตามหลักวิวัฒนาการแล้วเนี่ย เป็ดตัวแรกต้องเกิดจากไข่ที่พ่อแม่เป็นสายพันธุ์ก่อนหน้าที่ใกล้เคียง ดังนั้นคำตอบคือไข่เป็ดเกิดก่อนค่ะ เอะแล้วเราจะเลี้ยงเป็ดยังไงให้มีไข่ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะ การเลี้ยงเป็ดไข่ให้ได้ผลผลิตดีและมีสุขภาพแข็งแรง มีหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ ตั้งแต่การเลือกสายพันธุ์ อาหาร โรงเรือน และการดูแล เรามาเริ่มกันที่การเลือกสายพันธุ์กันค่ะ เป็ดมีหลายสายพันธุ์ให้เราเลือกตามความต้องการและความเหมาะสม อย่างเช่น เป็ดพันธุ์บาบาเรีย ตัวใหญ่ มีไข่ดก และให้ไข่ใบใหญ่ เป็ดพันธุ์พื้นเมืองไทย ทนต่อสภาพอากาศ ไข่ดกปานกลาง ปัจจัยที่ 2 การสร้างโรงเรือน ควรทำจากวัสดุที่หาง่าย ควรเป็นพื้นทรายหรือซีเมนต์จะทำความสะอาดง่าย รองพื้นด้วยเปลือกข้าวหรือแกลบ พื้นที่เพียงพอต่อจำนวนเป็ด ไม่มีสัตว์หรือเสียงรบกวน ควรมีรั้วป้องกันสัตว์นักล่า แบ่งพื้นที่โรงเรือนเป็น 3 สัดส่วนดังนี้ 50% เป็นพื้นที่กินอาหารและบริเวณพักผ่อน ต้องสามารถป้องกันลม แดด ฝนได้ อากาศถ่ายเทได้ดี รักษาความสะอาดง่าย ไม่มีน้ำขัง 20% เป็นพื้นที่ไข่ รังไข่มักทำด้วยไม้ขนาด 12 คูณ 14 นิ้ว สูง 12 นิ้ว ด้านบนและด้านหน้าเปิด ใช้ฟางหรือแกลบรองพื้นรัง 1 รังต่อเป็ด 4-5 ตัว 30% เป็นบริเวณนอกโรงเรือน เป็นพื้นที่บ่อน้ำหรือรางน้ำ มีไว้ให้เป็ดกินน้ำและเล่นน้ำ ควรมีการระบายน้ำที่ดี ปัจจัยที่ 3 อาหารและการให้อาหาร ช่วง 1-3 สัปดาห์แรก ให้อาหารโปรตีนสูง 20-22% ช่วง 4-20 สัปดาห์ ลดโปรตีนลงเหลือ 16-18% 20 สัปดาห์ขึ้นไป ให้อาหารที่มีแคลเซียมสูง เป็นอาหารที่ดี ประกอบด้วย ข้าวโพด ปลาป่น กากถั่วเหลือง รำข้าว และแร่ธาตุเสริม ควรมีน้ำสะอาดตลอดเวลา ปัจจัยสุดท้าย การดูแลและป้องกันโรค ควรทำความสะอาดเป็นประจำ มีแหล่งน้ำสะอาดให้เป็ดได้ดื่มและทำความสะอาดตัว ฉีดวัคซีนป้องกันโรค หมั่นสังเกตอาการป่วย ควรเก็บไข่ในช่วงเช้า คัดเปลือกที่มีความผิดปกติออก รักษาอุณหภูมิที่ 10-15 องศา เพื่อลดความเสียหาย คำนวณต้นทุนและกำไร คำนึงถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ และเรายังสามารถเพิ่มรายได้ด้วยการขายไข่เป็ด ไข่เค็ม หรือฟองไข่แปรรูป การเลี้ยงไข่เป็ดไม่เพียงแต่สร้างรายได้ เรายังนำทรัพยากรจากเป็ดมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย ไข่เป็ดสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย มีราคาสูงกว่าไข่ไก่ และมูลเป็ดยังสามารถนำมาทำปุ๋ยได้ พวกเราหวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมา มีความคิดที่อยากจะเลี้ยงเป็ดไข่กันบ้างหรือยังคะ ฝากความคิดเห็นกันมาไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ